มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉัน
เห็นไหมพี่ลินรัศาบอกแล้วว่ารัศาได้ยินเสียงมันเดินออกไป
สงสัยมันไปห้องน้ำ เรามีเวลาไม่มากนะรัศาพี่ต้องโทรหาในเขี้ยม
ไปไปไปพี่ลิน มีคนอยู่หรือเปล่า ไม่ไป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 
คุณลลิน คุณลลินจะไปไหนล่ะคะ
คุณธานีล่ะ
คุณธานียังไม่ลงมาเลยค่ะ
งั้นจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ
ค่ะค่ะ
เอาไงต่อดีอะ
รัศา ออกไปดูต้นทางเผื่อคุณธานีลงมา
จะดีเหรอพี่ลิน
ไปสิรัศาเร็ว
ก็ได้ก็ได้
โอ้ยแทนแทนเบาแทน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  โอ้ย นายเข้มครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำมาเลยครับปวดฉี่ครับ
ฮะ เออไปไป อ้าวใครจะเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรทำธุระก็เข้าซะนะ ลูกนั้นเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อกาแฟกินตรงนี้หน่อยเดี๋ยวทุกคนไปเจอกันที่ร้านข้าว
จ้ะพ่อ
ถ้าคุณธานีไปเจอนาวิทที่บ้านสวนมะพร้าว เรื่องมันจะจบหรือว่าเขาจะตามมาล้างแค้นเราอีก
คุณธานีเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ ยิ่งเราไปรู้ไปเห็นเรื่องกิจการค้าน้ำมันเถื่อนของเขาแล้วด้วยเนี่ย เขาคงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆก็ได้แต่หวังว่า เขาจะตามเราไม่เจอตลอดไป
ผมก็หวังขอให้เป็นแบบนั้น
เบอร์กรุงเทพ
คุณธานีหรือเปล่าครับ
คุยมันจบๆไปเลยก็ดีเหมือนกัน สวัสดีครับ
นายเขี้ยม นี่ฉันนรินทร์ภรรยาคุณธานีพูดนะ ฉันมีเรื่องสำคัญมากนายเขี้ยมห้ามวางสายเด็ดขาด
เรื่องคุณนาวิทย์ใช่ไหมครับ
คุณธานี เอาศพที่นายเขี้ยมบอกว่าเป็นคุณนาวิทย์ไปตรวจ ดี เอ็น เอ นายเขี้ยมต้องบอกฉัน ว่าศพนั้นใช่คุณนาวิทย์หรือเปล่า
ผมนึกแล้วว่าสักวันนะคุณธานีจะต้องสงสัยในตัวผม แต่ไม่นึกเลยว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้
นายเข้มหมายความว่ายังไง นายเข้มเอาศพคนอื่น มาปลอมเป็นคุณนาวิทย์อย่างนั้นเหรอ แสดงว่า คุณนาวิทย์ยังไม่ตายใช่ไหม
ใช่ครับ คุณนาวิทย์ยังไม่ตาย ผมขังเขาไว้ที่บ้านท้ายสวนมะพร้าว
พร้าว คุณนาวิทย์ สวนมะพร้าว
พวกผมกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน ต่อแต่นี้ไปผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของพวกคุณอีกแล้วนะ คุณจะช่วยเขาหรือว่า คุณจะปล่อยให้คุณธานีฆ่าเขาเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราอีกต่อไปแล้ว ลาก่อนนะครับคุณนรินทร์
คุณนาวิทย์ยังไม่ตาย
พี่ลินพี่ลินพี่ลิน พี่ลิน ปล่อยนะพี่ลิน อุ๊ย ฉันเจ็บนะ พี่ลิน
ขอบใจเธอมากนะ ที่ทำให้ฉันไม่ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ อืม
เอาไงดีครับนาย
นายกังวลใจเรื่องอะไรล่ะครับ
ฉันรู้สึกผิดลึกๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้ ที่ต้องทำกับนาวิทเขาอย่างนั้นนะ ฉันมันเหมือนคนเจ้าเล่ห์ ที่คอยเป่าหูลูกนั้นว่านาวิทเขาเป็นแค่คนหลอกลวงคนหนึ่ง
แต่นาวิทมันหลอกพวกเราจริงๆนี่ครับ มันหลอกพวกเราตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำว่ามันความจำเสื่อม
ที่เขาทำลงไปก็เพราะว่าเพื่อความอยู่รอดของตัวของเขาเอง ถ้าเขาไม่บอกว่าตัวเองความจำเสื่อม เราอาจจะฆ่าเขาซะตั้งแต่วันแรกแล้วก็ได้
นายครับ ถ้าคุณหนันรู้ว่า ไอ้นาวิทกำลังถูกอาแท้ๆฆ่าเพื่อแย่งมรดกเนี่ย คุณหนันไม่มีทางยอมปล่อยมันไว้แบบนี้เด็ดขาด คุณหนันต้องกลับไปช่วยมัน ผมว่าสิ่งที่นายทำเนี่ย มันถูกแล้วนะครับ
นี่ โอ๊ยปล่อยนะ โอ๊ย พี่ลิน
คุณธานีคุณอย่าทำอะไรเรานะ
ฉันจะไว้ชีวิตเธอเพราะเห็นแก่ว่าเธอเนี่ยทำประโยชน์ให้กับฉัน ช่วยฉันสืบจนรู้ว่านาวิทมันยังไม่ตายจริงๆ <laughs> แต่ระหว่างนี้ เธอสองคนต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าฉันจะจัดการกับไอ้นาวิทเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ฉันค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่าฉันจะจัดการกับเธอสองคนพี่น้องยังไงดี ชาติ สั่งคอยเสียงเครื่องบินเอาไว้ด้วยนะ ฉันจะไปนานองเดี๋ยวนี้ ครับนาย
โอ้ยเดินให้มันเร็วๆทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยสิว่าเป็นสาวเป็นนางแท้ๆทำไมช้านะ
แหม ป้าก็ฉันเป็นสาวท่อยาวกว่าจะหมดก๊อกมันก็นานนี่จ๊ะ
เดี๋ยว
อ่ะ ลูกนั้นล่ะพี่เจง
อ่ะเมื่อกี้เจงบอกว่าให้ไปหาอะไรกินนะคะ
เออใช่ครับเมื่อกี้เดือเห็นคุณหนานะเดินเข้าไปในมินิมาร์ทนะครับพี่น้องครับ
อ๋อ
ว่าไงนะ
นายครับ หรือว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันคุณหนัน
เออพี่ครับพี่ครับโทษครับเออพี่เห็นผู้หญิงสวยๆน่ารักสูงสูงประมาณเนี้ยผมยาว
คุณอันครับคุณอันคุณอันครับ
ไม่เจอแล้วนะคะ
ทับทิมเจอไหม
ข้าไม่เจอเองเจอเปล่า
ไม่เจอ
เจอไหมสหัส ไม่เจอ เฮ้ยไอ้ท่าน เอ็งรีบพาทุกคนนะไปบ้านที่ข้าบอกไว้ ข้ากับสหัส จะกลับไปตามลูกนั้น ถ้าเจอตัวแล้วจะรีบตามไป
เจ๋งว่าเราเราไปตามหากันด้วยกันหมดทุกคนไม่ดีกว่าเหรอคะนาย
ผมไม่ต้องไปตามหาที่ไหนหรอก ลูกนั้นต้องกลับไปตามหานาวิทที่สวนมะพร้าวแน่ๆฉันจะรีบไปตามลูก พี่เจงไม่ต้องห่วง ไปสหัส
ไม่มี